ครับ
เย้
โอ้
ผม
อยากรู้คำถามก่อนครับเลยเดินมาดูที่
อุ๊ยตื่นเต้นเหรอ
นี่ผมกำลังถูกสอบหรือว่ายังไง
ไม่คือ
คือเรียกว่าคนตอบก็มีผลเหมือนกัน
ฮะเนี่ย ครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าดูซิว่ารู้จริงไม่จริง
ตอนนี้ตื่นเต้นมากกว่าตอนเปิดรายการอีกนะครับผมมือเย็นเลย
<laughs> เฮ้ยมืออาชีพขนาดนี้
วัน
ครับ
อ่า
นี้มีหลายคำถามเลยใช่ไหมพี่เต็มพี่เต็ม
ผม
ครับผม
ก็มีอันไหนของพี่เต็มก่อนก็ได้
อ่าเริ่มอ่าเริ่มของพี่ก่อนนะฮะ
ครับ
เอ่อทำไม setup กลองของพี่เคนนะครับถึงมีทอมเยอะจังเลยนะฮะ
อืม
เอ่อมีไว้ทำอะไรเยอะแยะครับพี่
อันนี้อันนี้คือใส่อารมณ์ส่วนตัวเข้าไปหรือไงฮะ
แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆจริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขียนไว้จริง
ครับครับ
แล้วก็พี่เคนตั้งเสียงกลองสูงกว่าปกติหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองแต่
ครับ เอาทีละอันไหมอ่ะเอาทีละอันไหมเอาเรื่องทอมก่อน
อ่าอ่าทอมเรื่องทอมก่อนเรื่องทอม
เออทำไมมีเยอะ
ทำไมมีทอมเยอะไม่เกี่ยวกับว่าทอมดี้อะไรเงี้ยไม่เอาไม่เล่นเราไม่เล่นมุก
ไม่เอาไม่ใช่ ไม่
<laughs>
นี้
เล่นไม่ควรนะจริงๆก็ไม่ควรพูดออกมาเลยครับผมครับผม
นะครับ อ๋อเหรอ <laughs> คือมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวมากกว่าครับคือชอบเสียงที่เยอะมันมีหลายโน้ตนั่นเองก็คือมี
เออ
tom tom บนเนี่ย rack tom ก็คือสามใบมีแปด สิบ สิบสอง แปดก็คือแปดนิ้วมันเรียกตามขนาดความเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับแปด สิบ สิบสองแล้วก็สิบหกเป็น floor tom มันเป็นเรื่องของความชอบในโทนเสียงที่มันเยอะเราสามารถเล่นลูกเล่นได้เยอะแต่ไม่ได้บอกว่าการที่มีทอมเยอะจะเก่งหรือว่าของน้อยแล้วไม่เก่งไม่เกี่ยวนะ
อืม เออไม่เกี่ยวนะ
บางคนใช้แค่หนึ่งทอมหนึ่งฟลอร์นี่ก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะใช้เรื่องของเสียงที่ไม่ได้เยอะคือไม่ได้ชอบโน้ตเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนชอบที่มันมีเสียงแปลกๆเยอะๆอะไรเงี้ยครับนี่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม
ก็จะมีทอมอยู่ข้างบนสามใบมี floor tom ใบหนึ่งแล้วก็มี snare อะไรเงี้ยแล้วก็มีฉาบกระจุกกระจิกเล็กน้อยคือสร้างสีสัน
มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจ่องแฉ่ง
อ่าใช่ใช่คือสร้างสีสันมากกว่าไม่ได้ไม่ได้วัดว่าจะต้องเก่งไม่เก่งอะไรเงี้ยเป็นความชอบส่วนตัวครับ
ครับผมน้องๆถามมานะฮะก็นอกจากเรื่องทอมแล้วบอกว่าตั้งเสียงกลองสูงกว่าปกติหรือเปล่านะครับ
อืม
อืม
ถ้าตั้งสูงกว่าปกติถ้าผมไม่คิดไปเองช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงจูนสูงกว่าปกติ
ครับ งั้นต้องบอกเลยครับว่าน้องไม่ได้คิดไปเอง <laughs> ไม่ใช่คือถ้าในทางร็อกเนี่ยก็ถือว่าอาจจะสูงกว่าทั่วๆไป
หมายความว่าไงพี่สูงนี่หมายความว่า
คือคือตอนจูนเราต้องยืน <laughs> ไม่น่าเล่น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 
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ย
คือเสียงมันสูงคือ
อ่า
ครับผม
ร็อกเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยหรือว่าวินเทจเขาจะชอบแบบตั้งเสียงต่ำๆแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มออกมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบยิ่งใหญ่
คือถ้าตีไปปุ้งปุ้งมืออะไรก็มันปุ้งปุ้งสูงหน่อย
อ่าของเรามันจะปุ้งปุ้งขึ้นมาเลยแต่ของถ้าร็อกเขาจะบุ้มบุ้มบุ้มอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
อืม
เฮ้ยไม่ชอบชอบที่มันพุ่งพุ่งออกมาก็เลย
ครับ
อ่าจูนให้เสียงมันสูงขึ้นนิดนึงตามสไตล์แบบพวกถ้าใครฟังพวก อาร์ แอนด์ บี ถ้าใครฟังแบบอ่าพวกคนคนผิวดำกอสเปลอะไรเงี้ยก็จะได้ยินว่าเขาจะจูนสูงประมาณนี้มันจะแบบมันจะพุ่งแล้วมันจะได้ยินชัดเวลาที่ส่งหรืออะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อฮะแล้วเวลาเริ่มจูนอ่าเริ่มจากอะไรก่อนครับ
อืม เริ่มจาก เอ่อก็ถ้าที่เคยทำที่ทำปกติคือมันมีหลายวิธีมากนะครับแต่ว่าของผมก็จะเริ่มจากใบแรกก่อนเลยใบล่างคือ
อืม
kick ก่อนแล้วค่อยไล่ขึ้นมาอ่า
อ๋อ
snare แล้วก็ทอม
ครับ
อ่าไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็น้องๆลองดูนะฮะว่าเอ่อชอบแบบไหนอันนี้คือวิธีของพี่เคน
ครับ นี่คือหนึ่งวิธีที่สามารถเอาไปเลือกทำซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ฮะคาดว่าอาจจะมีทำคลิปมาทาง
ครับ
ZEAL Channel เป็นเรื่องของการจูนกลองให้ดูกันคร่าวๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเคยบอกไปแล้วแหละตอนนั้นใน
โอ้ เยี่ยมเลย
ZEAL Channel เราไปหาดูจำไม่ได้ว่าตอนอะไรแต่ว่าคุยให้ฟังแล้วว่าเรื่องของการตั้งเสียงกลองเนี่ยในรูปแบบของผมเองตั้งยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็ลองหาดูใน
ครับ
ZEAL Channel นะฮะใน YouTube นะครับ search คำว่า ZEAL Channel ครับ
ครับ
ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นเพลงหยุดรักยังไงอยู่ในสตูดิโอ
ทำไม อืม
เออ
อืมทำไมพี่เคนไปอยู่ในช่องแมวน้ำด้วยเหรอคะ
อ่าไม่ใช่ฮะ ZEAL นี่แซดครับชื่อวง
อ๋ อ
โอ้
อ
ไม่ใช่อู้อู้อู้อย่างงี้เอ
ืม <laughs> ไม่ใช่ชื่อวงชื่อวงอ่ะพี่เต้
อ ไม่ใช่ชื่อวงเป็นตัว Z
หมดยัง หมดยัง
ชอบชอบมุกนี้ชอบมุกนี้
<laughs> อะไร
นี่นัดกันมาใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้นัดไม่ได้นัด
ช่องแมวน้ำ
เออ
<laughs> มันดูเหมือนเป็นช่องแบบอนุรักษ์สัตว์โลกไงแบบ
อ๋อ
ZEAL Channel นะครับผมก็กำลังจะแบบอะไรอย่างนี้
ผมก็ผมก็ไปให้ปลาอย่างเงี้ยโยนไปอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ZEAL วง ZEAL เอ้ยเพลงเขา
อ่าซีลวง
เออ
ดังอืมฉันก็ชอบเหมือนกันวงพี่
ซีลซีล ขอบคุณครับ
ครับผม
เออมาไหว้ฉันทำไมล่ะ <laughs> ไม่
เอาเหรอก็เรียกพี่ชาไงเรียกพี่ชา
ไม่ไม่ไม่อ่ะช่ามีคำถามเป็นคำถาม
อ้าว
อีกอันหนึ่งแล้วเหรอ
ที่ มีค่ะ
มีมีสิ
มือเย็นไปหมด
เจอ
อันนี้
แล้วเนี่ย
สิอย่าตื่นเต้น
อันนี้เหมือนมีศัพท์ยากด้วยนะพี่เคน
ครับผม
เออ
อันนี้เนี่ยไปโพสต์ใน Facebook GMM Music นะ
สับ
ครับ
คะ
ยากพี่เคนอาจจะไม่ถนัดแต่ท่ายากพี่เคนเยอะมากนะครับ
ต้อง <laughs> ไม่ใช่
นั่นไง นั่น
ครับผม
นั่นมันโว้ยนี่มันยิมนาสติกแล้วนะ
ไง
ท่าตีกลองท่าตีกลอง
คิดแล้ว ท่ามันเยอะ
เอ อ
ครับ
อ่ะต่อต่อครับต่อต่อ
มีมีหลายเทคนิคอ่าได้ค่ะก็ช่วยสอนวิธี import drum pattern ใน Metronome อี
วาย
เอ็กซ์ พี สามสิบสอง หน่อยครับ คือถ้าเราจะสร้างจังหวะกลองใหม่ๆในตัวโปรแกรมนี้จะทำยังไงรบกวน
นี่ไง อืม
ตอพอซออ๋อโพสคลิปอ๋อเขาสะกดผิด
อ๋อ โอเคโอเค
รบกวนโพสคลิปเอ้ยโพสคลิปลง Facebook ให้ด้วยนะครับอื
ครับผม
โอ้โห
ม
ชาตลกนะชาตลกกับวันนี้ชอบ
ต้องบอกเลยว่า <laughs>
ไม่ตลกนี่เขาซีเรียสนะไม่ได้เป็นคนตลกนะช่า
อ๋อเหรอเหรอโอ้โทษโทษโทษ
เนี่ยนะคำถามแรกเมื่อกี้ยังดูเป็นมืออาชีพเลยแต่ถ้าคำถามเนี้ยรับรองมั่วอาชีพแน่นอนนะครับ
ครับครับ ยังไงอะฮะ
มันยากอยู่เหมือนกันคือบางทีเราก็ไม่ได้ใช้ทุกโปรแกรมแต่เดี๋ยวลองจะไปลองค้นข้อมูลดูให้แล้วกันนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมใช้อันอื่น
อ๋
อืมใช้เป็น
อืม
อ
โปรแกรมทำเพลงไปเลยมากกว่า
ครับผม
อืมก็อาจจะง่ายกว่าก็ลองลองเดี๋ยวลองดูว่าอาจจะแนะนำเป็นตัวนี้หรือว่าจะไปยังไงเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลนิดนึงแล้วกันครับ
ค่ะ อืม
ครับ
นี่คือวิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นครับผม
<laughs>
<laughs> ยังไม่รู้ยังไม่พูดดีกว่า
เออ
ใช่ครับ
safe กว่า
เออน้องๆมีคำถามอีกนะครับก็ส่งมาที่ Facebook ของเราได้เหมือนเดิมเลยนะครับ GMM Music แล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส ด้วย
ครับ
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด เหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี